นี่เราแวะซื้อเค้กคือเค้กป้าเลยนะ
ป้าเกรนครับ ป้าเกรน
ป้าเกน
ปาเกรน
ป้าเกรน
อ๋อเอาง่าย
original จากฝรั่งเศส
ถ้าภาษาช่างเรียกบักเกนปักเกนไปดูกัน
อ๋ออิตาลี original จากอิตาลีนะจ๊ะ
เค้กปักเกน
เค้กในตำนานนี่ต้องถ่ายป้าย โอ้โหขนมเพียบเลย
อันนี้ก็ จุดนี้จะห่างจาก อีตองปีล็อกแค่กิโลเดียวนะครับ ก็มาแวะตรงนี้ก่อนได้ครับซื้อผลไม้อะไรแล้วค่อยเข้าไป
อย่างนี้เขาเรียกหมาหมู่ของแท้
นี่มีปลาเขื่อนด้วยนะครับปลาเขื่อน
ปลานิ้นแดดเดียวค่ะแล้วก็ปลาส้มค่ะ
มาอุดหนุนที่นี่ก่อนเข้าปีล็อกได้นะครับ นี่
ปลานิ้นแดดเดียวค่ะแล้วก็ปลาส้มทอดค่ะเป็นปลายี่สกค่ะ
นี่เหรอ
ต้นตำรับเป็นชาวออสเตรเลีย
อ๋อ
ป้าเกรนครับป้าเกณฑ์ผมก็เป็น
ซื้อเป็นไอ้นี่ไปไหม
เอา
ซื้อใส่
หรือจะนั่งกิน
ชิม
ข้าเก่าเต่าเลี้ยงของป้าเกณฑ์ก็เลยได้
ข้าเก่าเต่าเลี้ยง
เนี่ยนะครับต้นตำรับปลาเค็ม
อะไรอร่อยคะอะไรอร่อยที่สุดคะ
ผมเจ๊กแนะนำว่าอย่างเงี้ยเป็นเค้กที่ผมมีโอกาสได้
โชเฟอร์ได้แฟนกาแฟ
เฝ้าถวายพระเทพท่านสามรอบครับยินดี
โอ้
นี่นะครับนี่เขา
มาเข้ามาข้างในมีร้านกาแฟมีทั้งโชเฟอร์ครับ
บอกแนะนำ เขาบอกแนะนำนะครับตัวนี้นะครับ
นะครับตัวนี้เป็นเค้กแนะนำเลยครับ
ถวายพระเทพ
ด้วยการเลยมา
หลายครั้ง
นี่ครับถวายพระเทพแล้วนะครับ
โชเฟอร์มา
นั่งกินเถอะนั่งกินนั่งกินเถอะ เวลาเราเหลือเยอะแยะกินเค้กกัน
เชิญเลยครับเชิญเลยครับ
โชเฟอร์ทานฟรีมา
เจ้าของใจดีครับ
เราสั่งรวมๆไปนะ
เชิญครับเชิญครับเจ้าของใจดีครับ
อันนี้อะไร
เอาที่อร่อยนะเอาที่อร่อยเอาอย่าง
มาแล้วอย่าให้เสียครับกินดีครับ
กาแฟเหรอ
ไหนครับกาแฟ
อันไหน
ตัวนี้
เอาอันนี้ด้วย
สั่งอันนี้แบบเค้ก
ไม่อันนี้อะไร
อันนี้
อันนี้แครอทค่ะ
แครอท
ไอ้น้ำ
ถ่ายรูปยังถ่ายรูปยังถ่ายรูปยัง
เดี๋ยวเรามา
เอามาพร้อมทีเดียวเลยถ่ายรูปก่อน
นี่เจ้าของร้านเขาบอกว่าเต็มที่แล้วครับ
เรียกเขาเสียเลยลง
เอา
พี่ตู้นั่งหัว
โชเฟอร์ครับมาชงกาแฟมาอะไรเดี๋ยวผมสั่งเลือกขนมเลยครับ กาแฟครับ
นั่งนี่เลยเอาฝั่งละสามพอดีเอา คอยแต่
จะพอกิน
เอาเลยเลยนั่งเลยพี่เอาเลยเดี๋ยวผมยืน
เอาแครอทเอาแครอทเอา
ไม่ใช่เอาอย่างไม่
แล้วมันจะหมดแล้วแครอท
ลองทานเลยนี่
ใช่ไหมพี่
เดี๋ยว
ช่วย
แหมกินไปเถอะแล้วก็เดี๋ยวไปเดิน
อันนี้น่ากินมาก อันนี้น่ากินมาก
เราจะชิม
ระวังระวังไม้ไปโดนเค้ก
ได้เบิ้ล
ครับช้อนแบบนี้
ขอจาน
ไปกินนั่งกินได้บรรยากาศ
เจ็บปึ้งเจ็บปึ้งเจ็บปึ้ง
เจียเต้
อาเจเต้เหรอ
เจียปึ้งมันกินข้าว
แค่นี้ใช่ไหมเค้กอ่ะ
เอาอีก
มีแค่นี้เหรอขอยังจะได้เอาอันนี้ค่ะกาแฟค่ะ
เออ
จานแบ่ง
เอาอันไหนที่เรายังไม่มีอ่ะ
เอาอะไรนะลูก
ช้อนครบยังเอา
เดี๋ยวลองชาก่อน
หอมไหม
ใช่
ครับได้
ยังไม่ได้ที่เพิ่งที่ใส่
อ่ะ จานแบ่ง
แต่ก็หอมดีนะ
หอมหอม
หอม
คือผมให้โอเค
มีอะไรอีกที่เรายังไม่
ปลาจานอีกสองใบ
แป๊บนึงค่ะ
สองใบ
หน้าไปถ่ายเข้ามาเอาปลาไปไหนแล้วนั่น
เริ่มแล้วนะ
เยอะครบยัง
จะได้รู้ว่าอะไรอร่อยไม่อร่อย
มา
อุ้ย
เดี๋ยวเปลี่ยนโหมดจานมันตั้งโหมดอาหารไว้
มาเลย ตั้งหมดอาหารด้วย
ขอชิมก่อน
ชาหอมเนาะ
กินน้ำชา
เอามองเลย
รีวัน
แม่ค้าหลบหน่อย
โอเค
มาถึงที่แล้ว
สอง